สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark เบิ่งจ้าหน้าตาเพิ่น อืมใช้ไหลปากสวยจ้า <laughs> กระสร้างจอยเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพามาย่างเด่นจ้าพ่อแม่พี่น้อง เพื่อมาพ้อหยังจ้ะพุ่น ทางพุ่นสับลาบอยู่ ที่จอยสิพาไปย่างเบิ่งเนาะจ้าเนาะเจอเฮาพ้อหยังมันสิได้เก็บในจ้าแม่ยังตาคือดำๆของ ผู้ใดถือคุมตีคุมตาจ้ามา พามาย่างเบิ่งจ้าว่ามันมีอีหยังแหน่พุ่นน่ะจ้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยสวยงามขนาดจ้าเขียวชะอุ่มอลังการงานตาเป็นเพิ่นจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งได้งามคักหลาย อัน แต่สิพามายางเบิ่งกันที่อันมีผักมีหยังให้พวกเฮาได้เก็บแน่เนาะจ้านะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งยางมาพี่ เห็นบ่นี่ดอกไม้นี่พ่อแม่พี่น้องเด้อ พุ่นน่ะอื้อ เห็นบ่จ้า พุ่นน่ะดอกไม้งามหลาย พุ่นน่ะจ้า สวยงามคักเนาะจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า อุ้ยคนสวยต้องคู่กับดอกไม้สวยๆแม่นบ่จ้าคักแท้เด้ <laughs> หยองเจ้าของนี้ แล้วถ่ายรูปพร้อมจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าสวยงามคักจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สวยงามอลังการงานสร้างไปไปจอยสิพาไปย่างหาเก็บมัน หาซองเบิ่งเพื่อมีอิหยังให้เฮาได้เก็บแน่เนาะจ้านะพ่อแม่พี่น้องจ้าพวกนี้ เป็นแต่มีหญ้าตั๊กแตนเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง ไปไปจอยสิพาย่างเบิ่งจ้ะ อากาศดีดีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <coughs> โอ้โหพี่น่ะ แม่มันนี่ อันนี้ยอดอันกระถินปลาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง กระถินปลาซาบลาบมันจะยอดอวบพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อ้าวลมขึ้นมาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อย่าจะแห้งอย่าแห้งมันสิมีแต่เสียงลม <coughs> อันนี้หญ้าอันนี้ก็คือจังอันยอดหญ้าตั๊กแตนเนาะจ้ะเนาะ คือกันคักเบิ่งนั่นสับลาบอยู่พี่อ่อนๆอวบๆจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อืม จะเป็นเจ้างามคักหลาย สร้างว่าเป็นหญ้าตั๊กแตนนี่ข่อยแน่เนาะยอดหญ้าตั๊กแตนพุ่นน่ะยอดกระถินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่ยอดอวบๆงามๆจ้ะ คักแท้เด้อเดี๋ยวนี้ สุดยอดอีหลีจ้ะ มื้อนี้มาป่าใหม่เชื่อมาพ้ออีหยังสิ่งใหม่ๆเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ปาด แอบถ่ายบ้านเขาเจ้าก่อนพุ่นน่ะ โอ้ย ดอกไม้สมงามคักงามแน่จ้ะไปไป เดี๋ยวเขาเจ้าสิปล่อยเอา ไปจ้าพ่อแม่พี่น้องไปชมกันเลย มาลุ้นกันนะจ้ะว่าเฮาสิพ้อหญ้าตั๊กแตนบ่มื้อนี้ โอ้ยดอกไม้สมงามคักงามแน่ อีแม่ข่อย เบิ่งอันนี้ อันนี้ก็เป็นก็งามคักกินบ่ได้หมดแล้ว เดี๋ยวไปตั้งชื่อเก็บกินตายซะเนาะ <laughs> โอ้ยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มามาเอากระบุงจ้ะมาไปมันหมานเด้อกระบุงเอ้ยเดี๋ยวเอ๋สิพาไป สร้างบ่แม่นหญ้าตั๊กแตนนี่เนาะ เบิ่งแน่จ้ะคือกันคักแน่เด้อเดี๋ยวนี้ พุ่นน่ะ ซาบลาบอยู่ ขึ้นมาทางพี่เธอมีอีหยังให้เฮาได้เก็บนี่เนาะ ไปจ้ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งซอยกันไปเห็นหญ้าตะกะอุ้ยพี่พี่พี่ไม่มันนี่พ่อแม่พี่น้องว้ายมีแต่หยอดนี่ไงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่ละไม่มันนี่เต็มป่าอยู่ประเทศนี้เฮ้ยว้ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว้ายพี่ละโอ้โหพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสุดยอดอีหลีไม่มันมีแต่หยอดนี่ไง <laughs> ฟังแต่เสียงใจเบาโอ้โหพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพูดอะเก็บสิคะจะรออะไรอือหือพูดนะโอ้ยอดอดอวบอวบอ่อนๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพูดนะอุ้ยอะไรจะลึกขนาดนี้จ๊ะเธอจ้าจอยจ้าพี่มาเบิ่งพี่ว้ายเก็บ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 พ่อแม่พี่น้องเก็บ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 สุดยอดอีหลีโอ้ยอย่าลุ่มอย่าลุ่มมื้อนี้นัดกันกับมาดามเฮ็ดอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเดี๋ยวจังไรจังสิไปพ้อกันนะจ๊ะเด้อนัดกันถึงสิพากันเข้าไปเลาะป่าเฮ็ดพะนะจอยแล้วมาทางพี่ก่อนมาเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องโอ้โห <laughs> มาฟินคักแท้จอยโอ้โหพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพวกเจ้าเห็นบ่เนี่ยไอ้จะมาเลิศแท้อีแม่ข่อยมันเลิศเลอ perfect อลังการอีหยังจังซี่พุ่นน่ะมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อโศกมานอีหลีจ้ะมื้อนี้เดี๋ยวมาเก็บหญ้าตั๊กแตนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะโอ้ยยอดอ่อนๆสร้างบ่แดดดีๆเพิ่นเห็นนั่นความสวยความงามของหญ้าตั๊กแตนคักๆนี่เนาะยอดมันสีเขียวอวบๆอ่อนๆมันเนี่ยหือพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสุดยอดอีหลีใส่ค่ะอย่ามาพี่อย่ามาพี่หญ้าบังนี่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องอดเอาพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้โหสุดยอดอีหลีกินแซ่บดิเบิดเมืองเอาโลดพุ่นน่ะโอ้ยเลิศเลิศเลิศหือแต่เสาแต่เสียวมึงรวบเอาสองหยอดนี่ใส่กันเลยนะอลังการงานสร้างจ้ะ โอ้ อืมลมก็เริ่มเริ่มแห้งแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กำลังแตกกิ่ง แตกยอดขึ้นมา เก็บจะเก็บ บ่ปล่อยเธอลอยนวลเดี๋ยวคนสิมาเก็บเอา เพราะมันเป็นพื้นที่ทางคนยางมาหาเลาะนั่นเลาะนี่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเขามาเก็บเอา อืมพุ่นน่ะ สุดยอดอีหลี จะยอดพี่พี่ คักคักคัก หืม กิ่งมันแตกออกมา เด็ดหลายๆแล้วมันสิได้แตกคักๆพ่อแม่พี่น้อง เพีย สุดยอดอีหลีพุ่นน่ะยอดเพิ่น เฮ้ยเลิศค่ะเลิศ อะไรจะอลังการงานสร้างขนาดนี้ เสียงลมพัดตรงเพิ่นดังแว่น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  ปานคนอันสะบัดผ้าตากอะ โอ้ยฟังเสียงเด็ดเพิ่น อือหือ โอ้ยพุ่นน่ะ สุดยอดอลังการความอ่อนของเพิ่นมีอีกบ่จ้า เบิ่งซอยจอยแหน่ พุ่นน่ะยอดหนึ่งอยู่กลางพุ่น ไปสิพาเพิ่นไปเอาเจ้า เจ้าคิดดีว่าเจ้าสิรอดพ้นสายตา สองยอดพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นยอดหนึ่ง พุ่นน่ะมันงามขนาดนี้ตอนนี้พุ่นน่ะ เฮ้ย ไว้ ไว้เลยจ้ะ มา ย่างมาเบิ่งทางพี่ต่อ มาทางพี่สิมีบ่คะ ว้ายนี่ได้ยอดหนึ่ง ยอดหนึ่งสองยอดอุ้ยนี่ได้ยอดหนึ่ง มีอีกบ่คะ หิวข้าวจ้ะพันได้กินข้าวอยู่ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพีย เบิ่งแน่นี่เบิ่งแน่นี่ โอ้โหพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เด็ดเอาแต่ปลายๆเพิ่นปล่อยอันแหนงเพิ่นไว้เบิ่งแหนงเพิ่นนี่พ่อแม่พี่น้อง แตกขึ้นมานี่เบิ่งนี่ น้อยๆแน่ๆนี่ อันนี้ยาวแล้วเก็บได้ แต่ว่าแหนงน้อยๆนี่ปล่อยไว้ หืม พูดอ่ะ ป้าติโทพ่อแม่พี่ว้าย สับลาบอยู่พุ่นล่ะไม่มัน โอ้โหพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะ ป้าติโท แหงแน่แหงเห็น โอ้ยพุ่นน่ะ หืม เพีย แหนงเพิ่นแตกพ่อแม่พี่น้องพี่หนึ่งสองสามพุ่น ไม่มันมั่งพี่มั่งพี่พุ่น สับลาบอยู่พุ่น ฟังเสียงเพิ่น พุ่น จ้ะ โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อะไรจะเลิศขนาดนี้ ถึงมีตั้งแต่ยอดอวบๆแหนงเพิ่นกับพ่อแหนงเอ้า แย่ไปใส่ละนี่ พุ่นล่ะแม่มัน อืม นะจ๊ะ โอ้โหพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ติดมันเลยจอย นะ แม่มัน ปลานี่มีแต่แหนงอวบๆแม่พ่อแม่พี่น้อง โอ้โห สุดยอดอีหลี ฮะ ต้นไม้ดอกไม้ดอกไหลบังหมดแล้ว เอาอย่าจะตำกล้องอย่าตำกล้อง เบิ่งนี่มึงจะสิ เบิ่งนี่นี่ อีหยังมันสมางามคักงามแน่ขนาดนี้ เห็นบ่นี่ พุ่นน่ะจัดฉากพ่อแม่พี่น้อง สุสิได้แต่ละฉากนี่ มาแล้วมาแล้วคุณนายยอดหญ้าตั๊กแตน สวยๆงามๆของเฮาจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้โหพุ่นน่ะ อวบคักขนาด เลิศเลอเลิศเลออลังการ พุ่นน่ะฟังเสียงปุ้ยพุ่นน่ะ พี่พี่ปุ๊เอาป้าพี่ พี่ฉันยอดพี่พุ่นน่ะ โอ้ยสุดยอดอีหลี ทางพี่ นะ เลิศเลิศเลิศจะเลิศ อิหยังสิเลิศขนาดนี้ เด็ดเอาพี่ โอ้ยเลิศขนาด พี่สองยอดพี่รวบเลย โอ้ยฟังเสียงนี่ฟินสุดๆพ่อแม่พี่น้องเออ แค่เกาะกัน โอ้โห มึงทางพี่มึงทางพี่ อืม พุ่นน่ะ ยอดนี่อือหือ โอ้ยลูกหัวขวม พุ่นน่ะ อือหือแต่ละยอดนี่ อลังการอีหลี เลือดสแมนเต็นโอ้ย ยอดนี่จ้ะ สุดยอดอีหลีอุ๊ย ปลาแป้นมัดห้อยใจปูเข้าไป พี่ยอดอยู่ข้างนอกมันพี่ นะ อืม โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง พุ่นนะจ้ะ พุ่นแม่พุ่นนะ ที่ยอดอวบๆอ่อนๆใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอลังการงานสร้างอีหลีจ้ะ อะไรจะเลิศขนาดนี้ สุดยอดอีหลี เฮ้ยฟินคักจ้ะ จะสิปูไปเอายอดอวบๆใหญ่ๆมันเอา น้ำ คือสิมางามคักแถบพุ่นน่ะ ว่าสิบ่เอาก็บ่ได้ พุ่นน่ะ ยอดอวบคักหลาย เบิ่งแหนงเพิ่นนี่ นี่ห้อยพุ่นน่ะ แหนงเพิ่นแตกพ่อแม่พี่น้อง แตกแหนงกันแล้วนะเพิ่นอวบคักหลายเนาะ อือ เด็ดจะเลิศ แค่นี้ก็ฟินแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ซ้ำนี่ละซ้ำนี่ละ ว้ายบัดทีนี้ละ เพื่อนฉันสุคนก็สิได้กินน้ำละเจ้าสิเอางวดนี้เจ้าสิเอาไปซุปเบิ่งก่อนจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะไปซุปน้องคือสิเลือดคักเนาะเดี๋ยวนี้ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มีอีกบ่คะ สมันเลือดคักแท้โอ้ย <laughs> เฮ้ย จะตื่นเต้นปานบ่เคยได้เก็บพ่อแม่พี่น้องยะ อันตื่นเต้นปานบ่เคยได้เก็บเก็บยามใดก็ตื่นเต้นคือเก่าเพราะว่าหยังฮู้บ่เพราะว่ายอดมันอวบคักจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เราบ่มีแดดอรด แล้วเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝน พุ่นน่ะจ้ะเทิงๆพุ่น อันนี้ที่สถานที่บ้านพักตากอากาศเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ วิวทิวทัศน์เป็นตาอยู่คักจ้ะ สุดยอดอีหลี พุ่นน่ะห้อยจอยปูขึ้นไปเก็บ อันอีกยอดหนึ่งข้างในมันคือจังใหญ่คักแท้ ว่าสิเอาก็อดบ่ได้ มันหล่อตาหล่อใจปูเข้าไปจักรอบเพิ่นน่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้สองยอดสามยอดไหมมัน เพี้ย นะ หล่อตาหล่อใจเหลือเกินอืมพุ่นน่ะ เบิ่งยอดนี่ โอ้โห สุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บุกป่าพาดงเข้าไปเอามา เพราะว่ายอดเพิ่นอวบ เอา น้ำกอน้ำสูงน้ำขา หือ แม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะจะสิสาวขึ้นมาให้เบิ่งพุ่นน่ะ สุดยอดอีหลี เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ อึ้งหลายมีแต่ยอดอวบๆปากบ่ออก กรีดบ่ได้พ่อแม่พี่น้องจ้าโพดโพบักโม่บักแตงอีหลี แม่นี่ พุ่น สุดยอดความอวบความงามของเพิ่นจ้าพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อกราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้จอยมาตลอดอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปใหม่ๆของจอยเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ากับมาดามเห็ดมัสลูมจ้ากดกระดิ่งปิ้งปิ้งให้สะดุ้งสะเดือดขึ้นมาเลยนะจ้าเนาะเวลาคลิปใหม่มาจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ไปแล้วจ้ากราบลาไปด้วยยอดหญ้าตั๊กแตนสวยๆอวบๆของเฮารับรองว่าอลังการงานสร้างยอดใหญ่ยอดยักษ์อีหลีจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโพดโพอีหลีจ้ะอุ้ยเลือดเลอ perfect พุ่นน่ะโอ้ย เฮ็ดจังใดพวกเจ้าจังสิได้กินน้ำนี่แหม่ ถ้าเอาเม็ดมันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง เม็ดมันน่ะปีนี้เจ้าสิจัดหนักๆจัดเต็มๆเลย เอามันทุกสีเลยปีที่แล้วนี่พลาดโอกาสจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าปีนี้นี่สิบ่ปล่อยเธอลอยนวลสิบ่ปล่อยเธอพลาดเด็ดขาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อุ้ยพุ่นน่ะ กระบุงใหญ่ๆนั่นเต็มไปด้วยยอดหญ้าตั๊กแตนฝรั่งอ่อนๆเด้อจ้าเด้อไปแล้วจ้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ จบไปแล้วก็ยังอดอวดบ่ได้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง พู้นน่ะ สะออดคักหลายงามคักหลายจ้ะพ่อแม่พี่น้องมีแต่ยอดอวบๆอ่อนๆเนาะ อืมสุดยอดอีหลีจ้ะสิกินเพื่อสุกคนเด้อจ้ะเด้อ ไปแล้วจ้ะไปอีหลีแล้วบ๊ายบายค่ะ